เมื่อมีการสัมมนาอย่างนี้ทำให้คณะพระสงฆ์ที่มาอยู่ณที่นี้ได้รู้ความเคลื่อนไหวของคณะสงฆ์ การสัมมนาในครั้งนี้ นับว่าเป็นประโยชน์ยิ่งของพระสงฆ์โดยเฉพาะแล้วทางชนบท บ้านนอกคอกนา จะหาโอกาสได้ ยากมากที่จะได้ทอดกฐินได้ทำบุญกฐินและยิ่งการสัมมนาอย่างนี้ นานแล้วที่ทางคณะสงฆ์เนี่ยไม่ค่อยได้รับการสัมมนาโดยเฉพาะเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าพระพุทธศาสนานั้นบอบช้ำไปจำนวนมาก ดังที่ทุกท่านได้รู้ได้ทราบได้เห็นดังนั้นพระสงฆ์ในชนบทเนี่ย ไม่รู้ว่าจะพึ่งใครจะทำยังไงดีแต่เมื่อมีการสัมมนาอย่างนี้ทำให้คณะพระสงฆ์ที่มาอยู่ณที่นี้ได้รู้ความเคลื่อนไหวของคณะสงฆ์ทำให้เห็น ถึงสิ่งใด ที่ควรทำสิ่งใดไม่ควรทำนั่นก็คือการสัมมนาในครั้งนี้นับว่าเป็นประโยชน์มาก หนึ่งได้ส่งเสริมสองได้เติมพลัง สามได้สร้างความสามัคคีในหมู่สงฆ์ สี่เป็นการดำรงพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาใน ชนบทดังนั้นจึงนับว่าการ สัมมนาในครั้งนี้มีประโยชน์มาก กฐินสามัคคีสามหมื่นวัดนับว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะยิ่งในชนบทในปัจจุบันนี้หาคนทอดกฐินได้ยากมากและวัดส่วนใหญ่แล้วจะมีพระเพียงรูปเดียวเมื่อพระเพียงรูปเดียวเนี่ยญาติโยมก็ไม่อยากที่จะเข้าไปเขาก็จะเลือกวัดที่มีพระ ห้ารูปขึ้นไปเหมือนกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อและก็คณะศิษยานุศิษย์ได้ ตั้งเจตนาเจตจำนงไว้ก็เห็นด้วยแต่ว่าทางชนบทนั้นหายากหาพระได้ยากมากใดๆก็ตามการทอดกฐินสามหมื่นวัด ของ วัดพระธรรมกายเนื่องในโอกาสทำบุญเฉลิมฉลองอายุวัฒนมงคลแปดสิบเอ็ดปีของพระเดชพระคุณธรรมชโยในวันนี้นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง อย่างน้อยที่สุด วัดนั้นๆจะได้นำปัจจัยที่ได้รับจากการทอดกฐินนี้ไปบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะของวัดที่ชำรุดทรุดโทรมไปโดยเฉพาะแล้วคือการส่งเสริมการศึกษาด้วยนะทุกวัดจำเป็นต้องมีนอกจากการส่งเสริมการศึกษาของพระภิกษุสามเณรแล้วจะต้องส่งเสริม การศึกษาของเยาวชนลูกหลานของศรัทธาผู้อุปถัมภ์อุปถากไปด้วยในตัวถือว่าเป็นการศึกษาสงเคราะห์ได้อีกส่วนหนึ่งจึงนับว่าเป็นประโยชน์มากในเรื่องเกี่ยวกับการทอดกฐินสามหมื่นวัดได้อนุรักษ์ รักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ได้สืบทอดอายุพุทธศาสนาโดยและที่สำคัญที่สุดตามเจตนาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็คือทำให้วัด มีศาสนทายาทอย่างน้อยวัดละ ห้ารูปขึ้นไปก็นับว่าเป็นกุศลอย่างยิ่ง ในแนวคิด ของพระเดชพระคุณที่ท่านได้ตั้งใจจะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในครั้งนี้เนี่ยในความรู้สึกเนี่ยนับว่าพระเดชพระคุณเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างขวางไม่ยอมหยุดอยู่กับที่ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระเดชพระคุณตั้งใจที่จะพัฒนา พระพุทธศาสนาไม่ใช่เฉพาะในวัดพระธรรมกายท่านพยายามกระจายออกไปให้ทั่วประเทศไทยเพื่อเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนาให้ครบ ห้าพัน ปีตามที่องค์สมเด็จพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ตรัสตั้งพระพุทธศาสนาไว้นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยจึงขอขอบคุณพระเดชพระคุณ ที่ได้มีแนวคิดอย่างนี้ถ้าตราบใดที่พระเดชพระคุณยังมีวิสัยทัศน์ที่จะเผยแผ่ที่จะช่วยเหลือ วัดในชนบทอย่างนี้เกล้ากระผมคิดว่าคงจะเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาที่ยั่งยืนและมั่นคงแน่นอนก็ขอบคุณทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมชโยและก็ ทีมงานลูกศิษย์ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อทุก รูปทุกท่านไว้ณโอกาสนี้